ขนมเปียกอ่อนใบเตยเผาอ่อนสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ หอมหวานมันกำลังดีไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมันสำปะหลัง สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เกลือป่น สอง กรัม น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร น้ำโซดาเย็นจัดๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันแล้วใส่น้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะกวนเขาด้วยไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะ ใช้เวลากวนไม่นาน เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ค่ะ เรามาถูกทางแล้ว เขาก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ ข้นหนืดขึ้นแบบนี้เลย เนื้อขนมที่ใช้ได้นะคะ เขาจะเข้มขึ้นใสขึ้นแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ นำใส่ถุงบีบได้เลย เราจะบีบกันตอนร้อนๆ พิมพ์ของเบลนะคะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะ ทาน้ำมันก่อนบางๆนะคะ เขาจะได้ไม่ติดตอนแกะ แล้วก็บีบขนมลงไปชั้นบางๆก่อนนะคะ ชั้นแรกค่ะ แล้วก็คั่นกลางด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ จะทำเหมือนเบลก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วก็บีบขนมทับลงไปค่ะ ก็จะมีไส้มะพร้าวอ่อนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ จะตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนแกะนะคะ เขาถึงจะแกะง่าย ถ้ายังไม่เย็นแล้วแกะเนี่ยจะแกะยากนะคะ ไปทำกะทิราดหน้ากัน เบลลืมกดอัดตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะมีกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เกลือ สอง กรัม แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ สอง ช้อนชา หรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ กวนไปเรื่อยนะคะ จนกว่าเขาจะเริ่มข้นหนืดเล็กน้อยนะ พอเขาเริ่มข้นหนืดเล็กน้อยแบบนี้แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนสับลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ไปแกะขนมของเรากันค่ะ ถ้าขนมเย็นแล้วเขาก็จะแกะง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขายังไม่เย็นเนี่ยเขาก็จะแกะไม่ง่ายแบบนี้นะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเบลใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ ขนมสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน ไปลองทำดูนะคะ